สารวัตรแจ๊ะนำทีมสืบนครบาลจับ 2 ผู้ต้องหาโรงงานผสมสุราเถื่อน อันนี้ตำรวจนะฮะเขาก็เข้าไปจับกุมตัวในสุรศักดิ์หรือในเอสอายุ 46 นะครับ แล้วก็ในสุรชัยหรือในอาร์ตอายุ 44 ซึ่งเป็น 2 ผู้ต้องหาเจ้าของโรงงานผสมสุราเถื่อนมาสอบปากคำที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกลางดึกที่ผ่านมานะครับ ก็มีหมายจับจากศาลอาญามีนบุรีให้จับ 2 ผู้ต้องหาในพื้นที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในข้อหาพยายามฆ่า และก็ฆ่าผู้อื่น ปลอมปนอาหาร ยาหรือเครื่องอุปโภคจำหน่ายให้กับผู้อื่น และข้อหามีไว้เพื่อขายซึ่งสุราที่ผลิตขึ้นโดยฝ่าฝืนพรบภาษีสรรพสามิตซึ่งเป็นคดีในความรับผิดชอบของ ตำรวจนครบาลมีนบุรีนะครับผู้ต้องหาทั้งสองมีสีหน้าเคร่งเครียดและก็ไม่ยอมตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับตำรวจบอกว่าการจับกุมในครั้งนี้เป็นกรณีที่จำหน่ายสุราเจือ เมทิลแอลกอฮอล์ให้กับนางสาวพัทลสาหรือเจปูนำไปผสมยาดอง ขายให้กับผู้บริโภคจนมีผู้เสียชีวิตและก็ป่วยเป็นจำนวนมากพนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอาญามีนบุรีออกหมายจับแต่ผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ไปพักอาศัยอยู่กับญาติในพื้นที่วังน้อยจึงนำหมายศาลเข้าจับกุมตัว ซึ่งหลังจากที่สอบปากคำกองบังคับการสอบสวนกองบัญชาการนครบาลแล้วตำรวจชุดจับกุมก็ส่งให้กับพนักงานสอบสวนที่ตำรวจนครบาลมีนบุรีนะครับดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ